สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เตรียมพร้อมรับมือกับโอไมครอนนะคะเชื่อมั่นการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้ผลนะคะพร้อมกับยืนยันว่ารัฐบาลยินดีรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อนำมาพิจารณาร่วมกันนั่นเองค่ะโดยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เตรียมความพร้อมในการรับมือหากมีการแพร่ระบาดหรือว่าหากพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามผู้ที่เดินทางเข้ามาก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะตรวจคัดกรองหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับมาตรการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยในรูปแบบ Test and Go ยังคงให้เป็นการตรวจแบบหาเชื้อ RT-PCR แทน ATK เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยโดยนายกรัฐมนตรีนะคะย้ำว่ามั่นใจในการฉีดวัคซีนค่ะจะยังสามารถป้องกันโรคโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์นั่นเองนะคะซึ่งยอดผู้ติดเชื้อทุกวันนี้นะคะก็ต่ำกว่า 4,000 คนแล้วค่ะแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงผลสำเร็จในการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อย่างไรก็ตามนะคะยังต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการสถานบริการปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting โดยทุกสถานที่นะคะจะต้องให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนแก่พนักงานเจ้าหน้าที่อย่างน้อย2เข็มจัดบริการโต๊ะเก้าอี้ให้มีระยะห่างอากาศถ่ายเทพร้อมกับต้องมีตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการและขอให้ประชาชนนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่สม่ำเสมอเพื่อเป็นการป้องกันทั้งตนเองและต่อผู้อื่นอีกด้วยนั่นเองนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการชุมนุมของกลุ่มจนะรักถิ่นนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีความจำเป็นต้องสลายการชุมนุมตามกฎหมายเนื่องจากเป็นสถานที่ราชการและห้ามไม่ให้มีการมั่วสุมสำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มจนะจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะให้การดูแลค่ะทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันว่ายินดีรับฟังทุกข้อความคิดเห็นและความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องพบปะชาวบ้านประชาชนเพื่อนำข้อสังเกตไปสู่การแก้ไขปัญหาตามกฎหมายและกติกาที่มีอยู่ อาจจะรับปากโดยทันทีไม่ได้นะคะเพราะว่าจะต้องมีการหารือพิจารณาร่วมกันกับทุกฝ่ายอย่างรอบคอบโดยนายกรัฐมนตรีนั้นยังฝากถึงกลุ่มเครือข่ายภาคใต้ที่จะมีการเคลื่อนขบวนเรียกร้องเข้าสู่กรุงเทพมหานครว่าได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปดูแลและรับฟังปัญหาของประชาชนเพราะว่าอาจจะมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงได้นั่นเองค่ะสำหรับกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั้นนะคะนายกรัฐมนตรียังชี้แจงว่าอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาร่วมกันของกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครเนื่องจากมีหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างตั้งแต่ในอดีตแต่จะต้องเร่งกันแก้ไขเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้ประโยชน์ได้โดยเร็วซึ่งจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายอีกด้วยนั่นเองนะคะในตอนท้ายนะคะนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลได้มุ่งเน้นถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำการสร้างความเป็นธรรมและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไม่แบ่งแยกคนรวยคนจนและจะต้องให้ทุกคนนั้นเข้าถึงโอกาสซึ่งเป็นไปตามแนวทางพลิกโฉมประเทศไทยที่จะต้องเพิ่ม GDP ส่งเสริมการลงทุนให้ประชาชนนั้นได้ร่วมคิดไปด้วยกันนั่นเองค่ะซึ่งรัฐบาลจะใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าให้เกิดประสิทธิภาพและตรวจสอบได้ที่สำคัญคือต้องต่อห่วงโซ่อุปทานทุกกิจกรรมโดยเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านที่จะต้องเร่งกันสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านให้ชาวบ้านเป็นผู้ประกอบการเช่นการซื้อขายปลาได้เองโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางรวมถึงภาคเกษตรที่จะต้องดูแลตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางดูต้นทุนการผลิตไม่ให้สูงเกินไปสำหรับพืชทุกชนิดไม่ใช่เพียงแค่5ชนิดหลักซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผ่านมาตรการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความสุขให้กับประชาชนอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะเกี่ยวกับทางด้านของโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าแขวงคลองสองต้นนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมาค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีส่งมอบสิทธิ์โครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าพร้อมกับมอบสิทธิ์บ้านเช่าโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางจำนวน270ครัวเรือนโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติและผู้ว่าการเคหะแห่งชาติร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นได้ชื่นชมโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าเป็นโครงการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ผู้ที่มีรายได้น้อยได้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัย ที่มีคุณภาพราคาประหยัด สร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชน สิ่งที่สำคัญนะคะนั่นก็คือสร้างความเท่าเทียมกันและโอกาสในการเข้าถึงบริการของภาครัฐและสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมทั้งใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเหมาะสม นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าที่อยู่อาศัยนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญพื้นฐานในการสร้างความมั่นคงและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน รวมถึงการจัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศ เพื่อให้ทุกคนมีหลักประกันสังคม และมีความมั่นคงในชีวิต เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดความเหลื่อมล้ำ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ที่ต้องการให้ประชาชนนั้นมีที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐาน มีสิ่งแวดล้อมที่ดี สำหรับโครงการบ้านเคหะสุขประชา มุ่งหวังให้ประชาชนนั้นมีบ้าน มีอาชีพ มีรายได้ และมีความสุข โดยผู้เช่าบ้านสามารถประกอบอาชีพในครัวเรือนได้ และเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และในระยะต่อไปนะคะ ก็จะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสุขประชา สร้างเศรษฐกิจชุมชนคู่ขนานที่ผู้อยู่อาศัยนั้นสามารถประกอบอาชีพอิสระเพิ่มขึ้นในชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้จัดอบรมเพื่อเพิ่มทักษะความรู้ เพื่อนำไปต่อยอดการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทำให้เกิดเป็นเศรษฐกิจชุมชนนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังพร้อมที่จะส่งเสริมให้กับคนไทยทุกคนนั้นมีโอกาสเข้าถึงสาธารณูปโภคพื้นฐาน ซึ่งนั่นก็คือความเท่าเทียม สิ่งที่ได้ตอบแทนคือรอยยิ้มจากทุกคน สิ่งที่ได้ทำในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือการเริ่มต้นที่ดี การนำร่องให้เกิดโครงการในลักษณะนี้ในพื้นที่อื่นๆต่อไป ที่สำคัญทุกคนต้องมีอาชีพมีรายได้ ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุนตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี รัฐบาลกำลังพยายามสร้างห่วงโซ่อุปสงค์อุปทาน ให้มีความต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันให้มากที่สุด ส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติ และการสร้างงานเพื่อรองรับแรงงาน อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกคนจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่ ให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมจะผลักดันทุกโครงการเพื่อให้คนไทยมีบ้านมีรายได้มีความสุข และก็เกิดความสุขที่มาจากข้างในคือใจมีความสุขที่เกิดจากครอบครัวของเรานะคะ ก็อยากให้เผื่อแผ่ความรักไปสู่คนอื่นและสังคมอีกด้วยค่ะ โดยสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันและรักสามัคคีกัน รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นายกรัฐมนตรีจะพยายามดูแลให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ตามที่เคยสัญญาจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานเสวนาโครงการสุวรรณภูมิฮับ สุวรรณภูมิอะไรทำไมอย่างไร พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ภาสิทธิ์หล่อธีรพงศ์รองปลัดกระทรวงเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางด้านของดร.อเนกได้กล่าวว่าดินแดนแห่งสุวรรณภูมิคือจุดศูนย์กลางของการค้าวัฒนธรรมของโลกมียาวนานกว่า 2,500 ปีโดยสภาพพื้นที่ที่เชื่อมโยงแต่ละภูมิภาคเข้าด้วยกันและได้มีหลายประเทศและหลากหลายอารยธรรมเข้ามามีบทบาทเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างมากแห่งหนึ่งของโลกนะคะแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่ควรศึกษาถึงความเป็นมาอย่างแท้จริงเพื่อนำมาใช้เป็นพื้นฐานการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดเป็นอารยธรรมหากเราต้องการผลักดันให้ประเทศไทยพัฒนาและมีความเป็นอารยะเราต้องรู้จุดแข็งในความเป็นอดีตของเราที่มีความลึกซึ้งและมีคุณค่าแห่งหนึ่งระดับต้นๆของโลกศึกษาข้อมูลในอดีตมาปรับใช้กับปัจจุบันให้มีความก้าวหน้าและต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อยอดไปสู่นวัตกรรมในอนาคตกล่าวคือไทยต้องทำปัจจุบันให้ดีและมองถึงอนาคตอย่างจริงจังใส่ใจและภูมิใจในอดีตจะทำให้การศึกษาสืบสานและต่อยอดประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้กล่าวต่ออีกว่าการที่เราสนใจและเรียนรู้สุวรรณภูมิศึกษาจะทำให้มองเห็นอนาคตของประเทศซึ่งในหลายๆอย่างนะคะแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเคยเกิดขึ้นในอดีตการเพียงแต่ไม่มีการค้นคว้าอย่างจริงจังทำให้เลือนลางหายไปจากประวัติศาสตร์ของเราค่ะถ้าเกิดการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาร่วมกันในทุกภาคส่วนก็จะทำให้ดินแดนสุวรรณภูมินั้นกลับมามีบทบาทมากขึ้นในยุคโลกาภิวัตน์จากปัจจุบันที่ดินแดนตะวันตกเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของโลกแต่อนาคตอันใกล้จะมีศิลปะมาตรฐานต่างๆของโลกตะวันออกเกิดขึ้นและพื้นที่ของสุวรรณภูมิจะเป็นสะพานเชื่อมโลกเข้าด้วยกันเช่นเดิมทั้งในเรื่องของการค้าการบริการศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้นใหม่เกิดขึ้นมาอย่างเรื่อยๆและยอมรับแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นยกตัวอย่างพื้นฐานของคนไทยที่ต่างชาติมองเห็นว่าเรานั้นเด่นเพียงเรื่องเกษตรกรรมแต่มีในอีกหลายตำราที่พิสูจน์ให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมหัตถกรรมและสุนทรียศาสตร์ของเรานั้นมีมาอย่างช้านานแล้วควรเป็นศิลปินและจินตนาการอยู่ในสายเลือดของคนไทยอาทิการทำเครื่องจักสานตลอดจนต่อยอดทำเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเรือนต่างๆทองแดงและดีบุกหรือในเรื่องของโลหะวิทยา มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราคือพื้นที่ที่สิ่งนี้ทั้งปริมาณและคุณภาพที่ดีแห่งหนึ่งของโลกและที่สำคัญดินแดนแห่งสุวรรณภูมิคือสถานที่แห่งความเป็นเครือญาติมีความเป็นอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มาอย่างช้านานความยิ่งใหญ่เหล่านี้จะเป็นพื้นฐานชั้นดีในการค้นคว้าศึกษาเพื่อนำอดีตที่มีคุณค่ามาพัฒนาประเทศในอนาคตได้นั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร่วมกันลงนามในบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า MOU การสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมการลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่กระทรวงยุติธรรมได้ปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2564 ที่มีผลเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนนั้นสามารถใช้ประโยชน์เป็นพืชเศรษฐกิจยกระดับเพิ่มรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกรตลอดจนสร้างเสริมสุขภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนได้นะคะการลงนามความเข้าใจในการสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมนี้เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่สำคัญในการนำองค์ความรู้จากการวิจัยและนวัตกรรมมาใช้เพื่อผลักดันให้พืชกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อใช้การวิจัยและพัฒนาพืชกระท่อมอย่างครบวงจรทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำรวมทั้งการพัฒนาด้านวิชาการและการวิจัยที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาและสอดคล้องกับองค์ความรู้และบริบทของพื้นที่ในอนาคตงานวิจัยเหล่านี้นะคะประชาชนจะสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ต่อยอดสามารถใช้ได้ในหลากหลายมิติแต่ยังคงอยู่ภายใต้กฎหมายและนโยบายที่เหมาะสมทั้งนี้นะคะทางด้านของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มอบหมายให้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนในการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ภายใต้บันทึกความเข้าใจการสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมต่อไปซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับองค์ความรู้พืชกระท่อมของประเทศไทยต่อการกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการเข้ามามีส่วนร่วมศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมต่อพืชกระท่อมในระดับมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาและนักวิชาการหลังจากนี้การทำวิจัยต่างๆจะสามารถทำได้สะดวกและมีทิศทางขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะเป็นตัวกลางในการส่งเสริมด้านงบประมาณและข้อมูลในการอ้างอิงที่สามารถแลกเปลี่ยนใช้ประโยชน์ระหว่างองค์กรมหาวิทยาลัยและนักวิชาการที่วิจัยพืชกระท่อมได้นั่นเองค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อาลีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
พร้อมด้วยคณะสปสช.นะคะ ลงพื้นที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสุขเกษม หน่วยบริการปฐมภูมิโรงพยาบาลศูนย์สกลนครในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะโดยทางด้านของหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสกลนครนะคะ ได้กล่าวว่าศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสุขเกษม หน่วยบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร จังหวัดสกลนคร ดูแล 8 ชุมชน ครอบคลุมประชากรประมาณ 10,000 คน ใช้ระบบการทำงาน 3 หมอ ได้แก่หมอคนที่ 1 อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนมาฉีดวัคซีน หมอคนที่ 2 ทีมสหวิชาชีพ เป็นผู้ให้ความรู้ผู้ป่วยที่มารับบริการที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสุขเกษม และหมอคนที่ 3 แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ช่วยกันดูแลรักษาเฝ้าระวังอาการผิดปกติในระหว่างรับวัคซีนและหลังรับวัคซีนในการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อให้การฉีดวัคซีนครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะ ภาพรวมในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสุขเกษม อยู่ที่ประมาณ 33% ของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งถือว่ายังน้อย และที่ผ่านมานะคะ มีการฉีดวัคซีนโควิด-19 ซึ่งในช่วงแรกนั้นมีนโยบายให้เว้นระยะห่างระหว่างการฉีดวัคซีนโควิดและวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ทำให้ประชาชนนั้นเกิดความกังวลในเรื่องของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ดีนะคะ ในปัจจุบันสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควบคู่กับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ได้แล้วค่ะ รวมไปถึงศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสุขเกษม ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชน ทำให้ประชาชนนั้นคลายความกังวลและมีความมั่นใจ คาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็จะระดมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้มากกว่า 80% ของประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนั่นเองค่ะในช่วงของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 นั้น ทำให้ประชาชนนั้นตื่นตัวกับการรักษาสุขภาพมากขึ้น และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ได้มีผู้นำมารับบริการวัคซีนไข้หวัดใหญ่กลับไปแล้วนะคะ มีการบอกต่อปากต่อปาก ทำให้ผู้ที่ได้มารับการบริการฉีดวัคซีนมากขึ้น ส่วนประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการที่หน่วยบริการได้ก็จะมีทีม3หมอนะคะ ออกให้บริการในชุมชน โดยดูแลผู้ป่วยและครอบครัวที่บ้าน เพื่อให้เกิดการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้ารับการบริการวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ทางสปสช.ได้ประสานความร่วมมือกับธนาคารกรุงไทย โดยเปิดให้ประชาชนทุกสิทธิ์การรักษา จองสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง และสามารถเข้ารับวัคซีนได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ณ หน่วยบริการหรือสถานพยาบาลในระดับบัตรทองได้ทุกแห่ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยทีเดียวค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง